สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
งานที่แม่งอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างต่ำไม่ต่ำกว่า10 ล้านอะ ไม่ต่ำกว่า10 ล้านอะ เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย และถ้าแม่งได้บัตรถูกกฎหมายอะพี่ ทุกวันนี้แม่งอยู่แบบผิดกฎหมายแม่งก็ข่มคนไทยขู่คนไทยแย่งอาชีพคนไทย
พอถูกกฎหมายเดี๋ยวมันก็ฆ่านายจ้างมันก็ขึ้นเป็นนายจ้างแทน
แล้วถ้าวันหนึ่งแม่งถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูกถูก
แม่งรวมตัวกันประท้วงค่าแรงนายจ้างถามที่นายจ้างมึงจะทำอะไรได้ มันไม่ใช่ทุกคนก็ไม่ได้ว่าทุกคน ผมไม่ได้ว่าทุกคนผมว่าบางคน ผมว่าบางคน ผมแค่คิดในมุมลบ ผมถามว่าถ้าเขาเข้ามาเยอะ การแทรกซึมทางประชากรคุณรับผิดชอบได้ไหมไม่ใช่ทุกคนอยู่ไหนวะ ผมถามพี่หน่อยเด็ผมอยากรู้คุณพรคุณอะไรเนี่ยไปไหนแล้วอะ โดนเตะไปแล้ว ไม่ใช่ทุกคน ผมถามจริงๆอะนั่งฟังผมอยู่ 1,300 เนี่ย เคยคิดไหมว่า วันนี้ที่พวกพี่ส่งข้อมูลผมมาตรงนั้นเยอะตรงนี้เยอะจังเขตนั้นเยอะซอยนั้นเยอะตรงนั้นเยอะแม้กระทั่งไทยยูเนียนที่ผมไปมาเมื่อวันอังคารเนี่ยมาไทยยูเนียน ผมไปมาเมื่อวันอังคารไทยยูเนียนพี่ ทั้งซอยพี่ทั้งซอย ค้าขายแย่งอาชีพคนไทยทั้งซอยมีร้านคนไทยอยู่ไม่กี่ร้านไม่มีคนเข้าเลย พม่าไม่ซื้อของร้านคนไทย แต่สิ่งหนึ่งนะที่น้องๆที่ถูกกฎหมายอยู่ตอนนี้น้องๆฟังพี่นะเมงกะลาบา เองจะมีการแย่งงานกันระหว่างคนที่แม่งผิดกฎหมายกำลังจะขึ้นแบบถูกกฎหมายเองจะโดนแย่งงาน มันจะมีการแย่งงานกันเพราะว่านายจ้างแม่งก็รับกันไม่หมดหรอก มันก็ต้องมีกฎว่าคนไทยจำนวนเท่าไหร่คนต่างด้าวจำนวนเท่าไหร่พวกเองก็จะโดนแย่งงาน พวกเองที่แม่งเข้ามาถูกกฎหมายอยู่แล้วเสียเงินให้กับต้นทาง <coughs> ทำ MOU มาจากต้นทาง เสียเงินเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ต้องมายอมกับคนแบบนี้ นี่ไงน้องคุณกัน ชนาการบอกมาอยู่ประเทศไทยหมดเลยค่ะ
อืมอ่ะ อ่านซะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้มานะอายุ
อันนี้ผมอ่านหนังสือค้านมติครม.เรื่องสัญชาตินะวันที่29คุณแม่บุญส่งส่งมา เมียบอกให้อ่านหน่อย คุณแม่อายุ72ปีไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าค่ะ แต่แม่อยากช่วยค่ะแม่ฝากมาบอกว่าขอบคุณคุณเต้และทีมงานมากๆสำหรับการเสียสละครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณแม่บุญส่งมากเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่บุญส่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการคัดค้านแม้เราจะเป็นชนกลุ่มน้อย พี่ ถึงเวลานะพี่นะ พี่ครับ ถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาและหนังสือฉบับนี้ออกที่มหาดไทยอีกแล้ว สั่งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัด หนังสือสั่งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัด ลงเมื่อ วันที่15พฤศจิกา
มหาดไทยอีกแล้วค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนายทะเบียนจังหวัดทุกจังหวัดนายทะเบียนกทม.มหาดไทยอีกแล้วครับท่าน ถึงเวลาไหมพี่ ผมยังต้องการรายชื่ออีกเยอะมากๆ ผมยังต้องการรายชื่อเยอะอีกมากๆที่ค้านมติครม.วันที่24จะเปิดเพิ่มเนี่ย พี่ผมขอเลยนะ เดี๋ยววันที่24ที่จะเจอเนี่ย ผมขอกราบจากใจเลย ถ้าเราไม่มีรายชื่อจำนวนมากถึง 50,000 ถึง 100,000 แพ้พี่ แพ้ เสียเวลาเปล่าแพ้ครับ ขอให้ทุกท่านถ้าเกิดมีเพื่อนไม่บอกเพื่อนเก็บไว้อยู่คนเดียวต้องบอกเพื่อนแล้ว มีลูกมีหลานต้องบอกลูกบอกหลานที่มีบรรลุนิติภาวะแล้ว นะครับมีแม่มีเพื่อนมีเพื่อนบ้านมีอะไรก็แล้วแต่ไปบอก ครับ เดี๋ยวผมจะทำหนังสือแม่ทำหนังสือล่ารายชื่อของวันที่24เพิ่มนี่ นะเดี๋ยวปริ้นออกมาเพิ่มหน่อย และเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยุธยา จะเอาไปด้วย ผมเหนื่อยว่ะพี่ผมเหนื่อยมากๆว่ะพี่ คนถามผมเยอะมากว่าลงที่ไหนลงที่ไหนผมก็เคยส่งมาแล้ว นี่ครับ พี่ลิตเติ้ลครับร่วมคัดค้านรายชื่อสัญชาติไทย และการคัดค้านมติครม.วันที่24ร่วมใส่ลงไปด้วยเลยเอาเพิ่มอีกพี่ลิตเติ้ลขอเพิ่มอีก อันนี้แม่งเร่งด่วนสุดเลย เร่งด่วนสุดพรบสัญชาติยังค้านกันอยู่ แต่ต้องทำแม่งสองอันเลย มันต้องทำไงวะพี่ผมอยากรู้ว่าพี่ มันต้องทำไงวะพี่ ที่ข้าราชการที่แม่งอยู่บนหอคอยจะฟังเสียงพวกเราประชาชนกันบ้าง เราต้องทำยังไงวะที่พวกเขาจะมานั่ง สนใจและใส่ใจพวกเราเนี่ยพี่ พี่ผมพูดให้ฟังนะ และแม่งมีแหล่งข่าวเชิงลึกแจ้งมาแล้วด้วยนะ อาชีพสงวนเนี่ย ค้าขายหาบเร่แผงลอยเนี่ยจากอาชีพสงวนนะ แม่งจะปล่อยให้เป็นอาชีพไม่สงวนนะ ให้สามารถทำได้ บรรพบุรุษเรานะ ไม่ต้องถึงแบบ ยุคไหนเลยนะ เราเห็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยหาบเล่แผงลอยเนี่ยเราเห็นมานานแล้วหาบเล่ เราเห็นคนตั้งแผงขาย เราเห็นมานานแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้วตั้งแต่หนังจากจักรวงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราดูกัน มันไม่ได้ครับพี่ทูลเกล้าไม่ได้ มันเป็นเรื่องการเมืองพี่การเมืองการปกครอง ระคายเคืองเบื้องยุคลบาท ไม่เหมาะครับ แต่สิ่งเดียวที่แม่งเหมาะ สิ่งเดียวที่แม่งทำได้ 1,600 คนฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยขอจอขอใจกัน คือตอนนี้เราโดนศึกหลายด้านมากๆคนไทยโดนศึกหลายด้านมากๆด้านหนึ่งก็คือเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับเรื่องแรงงานต่างด้าว ด้านที่สอง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็แพ้ไปแล้ว นะครับ ด้านที่สาม เกาะกูด ผมไม่ใช่นักการเมือง ผมไม่ใช่คนที่ขึ้นมาไลฟ์แล้วมีคนกดหัวใจให้เยอะ ผมไม่ใช่คนที่ขึ้นมาไลฟ์แล้วมีคนดูเยอะเป็นหลักพัน แต่ผมพยายามจะสื่อว่าผมไม่ใช่คนที่ดีพอพี่ ผมไม่ใช่คนที่ดีพอแต่ผมไม่เนรคุณแผ่นดินแน่นอนพี่ ผมไม่เนรคุณแน่นอนแผ่นดินเนี้ย แต่ผมอยากให้พี่มาช่วยผมแล้ว วันนี้ต้องเอาแรงพวกพี่มาช่วยผมแล้ว ถ้าผมประกาศระดมคน ไปกระทรวงมหาดไทยอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อไปยื่นรายชื่อทั้งหมด พวกพี่ๆจะช่วยผมไหม สักแสนคน หมื่นคนก็ได้ไม่ต้องแสนคน สักพันคนให้ได้ก่อน ขอสักพันคน ขอบคุณพี่น้ำเพชร